ไปเที่ยวกัน แล้ว
ไปไหน
ไปทางนี้เขาถามแล้ว
ไปถามใคร
เราต้องไปทางนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมา
ไปถามใครมา
ฮะ
ไปถามใครมา
ถามป้าแม่บ้าน เออเขาให้แค่เด็กมอทอได้เลย กลับปะ คือตอนเนี้ยเราออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วแล้วเราหาที่ไปอยู่ไม่ได้หาที่ไปคือเราอ่ะกำลังจะไปวัดประยูรกันไปให้อาหารเต่า แต่ว่าขับไปขับมามาหลงอยู่ในมอทอ เรากลายเป็นเด็กหลงสองคนในมอธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ เย่ เดี๋ยวหาทางออกก่อนที่วัดประยูรเรามาให้อาหารเต่าเต่ากัน เต่าที่นี่กินกล้วย นี่อันนี้คือกล้วยเต่าที่นี่กินกล้วย แต่ที่นี่ดุด้วย ไม่อยากจะพูด แต่ดุจริง เต่าหายอ่ะ
อยู่นี่
กินไหม กินไหม เฮ้ยถ้าจะจ่อปากแล้วนะไม่กินหรอ ตัวนั้นก็ได้กินไหม อ้าว
กินไปแล้ว
เมื่อกี้มันทำของเขาตกอ่ะ ไม่ดีเลยนะกินทิ้งกินขว้างเนี่ย กินไหม นั่นทำของเขาตกอีกแล้ว
มันทิ้งเหรอ
ใช่มันงับแล้วมันก็เดี๋ยวเธอดูนะ ไม่เห็นทำของเธอตกมากเลย ตัวเมียแน่เลย แกเป็นตัวเมียใช่ไหม แกเป็นตัวเมียแน่นอน ใช่ไหมกินของแฟนฉันมันดีกว่ากินของฉัน
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ถึงไหนเลยอะตกแล้วอะ
แต่นี่ไม่น่าเลยเปล่า
สนุกไหม
โอ้ครับ
เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปปากคลองกันต่อ แล้วก็เดี๋ยวกลับมางานใต้สะพานพุทธแล้วก็กลับบ้านกัน ซื้อเองไม่ได้ไม่ได้มีใครซื้อให้ซื้อเอง
เหรอครับ
ใช่ก็เขาดูอยู่ ผมจะ
นักเรียนในเขตคลองสานพร้อมด้วยพร้อมด้วยพี่น้องนักศึกษาในทีมงานนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดียว การเดินทางก็ เรามีรถเมล์วิ่งผ่านด้วยนะครับ บางลำพูเทเวศ สามนะฮะ มีหลายสายนะครับที่ผ่านตรงนี้ เมื่อกี้ที่ผมเห็นพี่น้อง
เอาเอาเป็ดเอาเป็ด
ครับของน้องมาเดินด้วยนะครับพี่น้องที่ เดินเล่นที่
ผู้ชายยิงของมาให้
ที่สะพานเก้าเขตของน้อง
ผู้ชายเอาตุ๊กตามาให้ด้วย
คุณหน้าคุณตา ให้ผ่อนคลายกันด้วย
ฮะ ไม่หรอไม่เป็นไร
ผู้ปกครองก็เอาหนูน้องๆไปฝากไว้ได้นะครับ
คือเรามาเดินงาน เราได้ตุ๊กตามาด้วยตัวหนึ่ง เพราะว่าผู้ชายยิงตุ๊กตามาให้
โอ้โหตอนนี้ผมมองขึ้นไปบนสะพานเขาบอก คนนั่งถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ
ขอพัดลมให้ด้วย จริงไหม
ขอบคุณมากมายนะโยมเขาต้องแวะเจอกันที่หน้าเวที ประกวดลีลาด้วยนะเออ แดน นะครับประกวดภาษาภาคนานาปฏิบัติ ชุมชนสินค้าคุณ หรือที่แม่น้ำแท็กซี่นะครับ การจอดรถที่จอดรถมากมายทีเดียวเชิญได้นะครับจบกิจกรรมนี้ก็ พักผ่อนกันวันหนึ่งแล้วก็ไป ทานอาหารต่อได้ที่นั่นนะครับเราก็ฝากไปด้วยสนับสนุนโดยสมาคมเศรษฐกิจเสริมกีฬาต้านยาเสพติด และอีกหนึ่งที่นะครับวันเดียวกันเลยนะวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมที่ถึงนี้เราพบกันที่ เขตสายไหมนะครับเขตสายไหม บริเวณริมถนนพหลโยธินห้าสิบสี่ครับ รังสิต บริเวณใกล้เคียงแถวนั้นนะครับเชิญได้เลยนะครับที่ข้างตลาดเมกันโต ตรงบริเวณประตูกรุงเทพ วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบห้าเดือนนี้นะครับเดือนนี้ทีวาคอนไนท์จัดต่อจากนี้ สองที่ด้วยกันนะครับ หนึ่งที่คือที่ บ้านวาสามอน อีกหนึ่งที่คือเขตประตูกรุงเทพตลาดเมกันโต สองนาฬิกาพิเศษครับสอบที่นี่เลยนะครับสอบที่นี่